โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนโหลด เอ พี เค นะครับ แอป เอ พี เค เอ่อ สำหรับโหลดเกม L O S T นะครับ มันอ่านว่า L O S T หรือเปล่าไม่รู้ ไม่มั่นใจ โอเค ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ตรงกลางได้เลยครับ ว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เอ่อ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เข้ามาในแอปเลยนะครับ แอปนี่จะอยู่ตรงนี้ กดเข้ามาเลย แล้วก็ให้พิมพ์เนี่ยครับ ค้นหา ค้นหาข้างบนเนี่ย เนี่ยค้นหาด้านบนเนี่ย พิมพ์ พิมพ์เข้า เข้า เข้ามาหน้าค้นหา เข้ามาหน้าค้นหา แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าใครไม่เข้าใจผมจะเข้ามาให้ดูนี่ อ่า เข้ามาหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ เข้ามาหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ แล้วกดค้นหาตรงนี้ ค้นหาเสร็จแล้วก็ พิมพ์เข้าไปเลยครับ L จุด O จุด S จุด T โอเค นี่ครับ ก็ขึ้นหน้านี้แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ ตอนนี้ผมกำลังติดตั้งอยู่ โอเค แล้วกดติดตั้งแอปให้เรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยว ติดตั้งล้มเหลว เดี๋ยว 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 นี่คืออะไร เปิด อ๋อ ติดตั้งแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณเนี้ยครับ ตอนนี้ผมยังไม่เข้าเกมนะ เพราะว่าผมต้องไปโหลด ตัว Solo วี พี เอ็น มาอีก เดี๋ยว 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 ตัว Solo วี พี เอ็น ก็คือตัวนี้ นี่ คลิปที่แล้วผม ผมก็พูดไปนะครับ ต้องเข้าไปก่อน แล้วก็ กดเลือกที่สหรัฐอเมริกานะครับ
สวัสดีค่ะทุกๆคน
รอโฆษณา
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับนะจ๊ะการมิต้าค่ะ
มันก็มีหลายประเทศให้เลือกครับ แล้วกดที่เลือกสหรัฐอเมริกา แล้วกด Connect ครับผม แล้วก็อนุญาตเสมอ ประมาณนี้ครับ พอเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าเกมได้เลยครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ